คุณหาทนายเพื่อฟ้องลิลลี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ แค่ที่เธอทำร้ายฉันไว้ ก็มากพอให้ติดคุกแล้ว
เฮ้ยลิลลี่แค่ใจร้อนไปหน่อยที่เธอทำมันก็ผิดแต่ผมลงโทษเธอแล้ว
เซนกลับมาแล้วเหรอ ทำไมเขาอยู่ด้วย
ลิลลี่ลืมแล้วเหรอว่ารับปากอะไรเอาไว้
ผม ผมของฉัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เราแต่งกันมาสองปีแล้วต้องทำยังไงคุณถึงจะยอมร่วมเตียงกับฉัน ไหวหรือเปล่านี่ ฮัลโหลพี่ฉันจะหย่า
คิดได้สักทีนะพ่อยาก็มาอยู่กับพี่แล้วกันแถวนี้มีหนุ่มหล่อเพียบเลยต่อไปก็ปล่อยให้สรันฝึกตนอยู่คนเดียวไปจนแก่ตายเถอะ
ลิลลี่ลิลลี่ ลิลลี่ ฉัน รักเธอเหลือเกิน
พิริยา นั่นเพื่อนสนิทสมัยเด็กของสรันไม่ใช่เหรอ เป็นเธอจริงๆที่แท้สรันเขาไม่ได้ไร้ความรู้สึก แค่ความปรารถนาของเขาไม่เคยเกี่ยวกับฉันเลย ความปรารถนานั้นเป็นของพิริยาคนเดียว ดูท่าทางคงอ่อยคุณชายใหญ่ไม่สำเร็จอีกแล้วมั้ง
คุณชายใหญ่เคร่งจะตาย จะไปรู้สึกกับคนแบบนั้นได้ยังไงฮะหาเรื่องใส่ตัว
พวกเขาพูดถูก ฉันหาเรื่องใส่ตัวจริงๆ พี่ เขาหล่อจัง ฉันจะไปทักเขา
เฮ้ยอย่าลิสแกจะชอบใครก็ได้แต่ว่าเขาไม่ได้
ทำไมล่ะ
แกดูสิทายาทตระกูลอย่างพวกเราเนี่ยใช้ชีวิตเสเพลกันทั้งนั้นก็มีแต่เขาฝึกตนตั้งแต่เด็กไม่หลงไหลได้ปลื้มอะไรได้ชื่อว่าไม่แตะเรื่องทางโลกแกจะไปชอบเขาได้ยังไงพวกแกไม่เหมาะกันหรอก
แค่หน้าเขาอย่างเดียว ต่อให้ถือพรหมจรรย์หรือเป็นนักบวชก็เถอะฉันก็จะเอามาให้ได้ เซนคะ คุณร้อนบ้างไหม
พรุ่งนี้ผมจะซื้อชุดใหม่ให้ ต่อไปอย่าแอบใส่เสื้อผมอีกล่ะ
สรัน ฉันตามจีบคุณมาสี่ปีถึงเป็นหินก็ต้องใจอ่อนบ้างสิ ทำไมคุณนิ่งเป็นท่อนไม้ไม่ตอบสนองอยู่ได้
งั้นเราแต่งงานกันเถอะ
จริงเหรอ ในตอนนั้น ฉันมันซื่อที่นึกว่าเขาหวั่นไหวกับฉัน จนได้เห็นกับตาเมื่อกี้นี้ ฉันถึงได้เข้าใจทุกอย่าง คนที่สรันชอบ เป็นพิริยามาตลอด ที่เขาบำเพ็ญที่แต่งกับฉัน ก็เพื่อตัดความปรารถนาต่อพิริยาเท่านั้น สรัน อีกเจ็ดวัน ฉันจะไปต่างประเทศ ไปจากคุณแบบไม่กลับมา
ลิสไปได้แล้ว
ไม่เอา
ต้องไปแล้วว่าง่ายหน่อยอย่าดื้อนะ
ไม่ไป
ค่อยๆนะ ลิสวันนี้แกเป็นอะไรไปเนี่ยตั้งแต่ตอนที่แกตกหลุมรักสรันเข้าไม่ใช่แกปลีกวิเวกฝึกตนกับเขาไม่มาที่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ช่างเขา วันนี้น่ะมาสนุกกันเถอะ เรียกหนุ่มๆที่หล่อที่สุดมาให้ฉันหน่อย งานดีนี่
เออเฮ้ยเฮ้ยนี่บ้าไปแล้วเหรอทั้งรูปซิกแพคหนุ่มทั้งเต้นแนบชิดแบบนั้นแกไม่กลัวสรันเห็นแล้วจะโกรธเหรอ
เขาไม่อยู่นี่จะกลัวทำไม
เฮ้ยรีบไปรีบไปรีบไปสรันเขานั่งอยู่ตรงด้านหลังนั่นจ้องแกไม่วางตาเลย
นี่เซนเมียแกสนุกอยู่นี่นานแล้วนะ ถ้าเป็นฉันคงคว่ำโต๊ะไปแล้ว แกยังนั่งเฉยได้อีก
วางใจเถอะ เธอรู้ลิมิตดี ไม่ทำอะไรข้ามเส้นหรอก
ลูบซิกแพคไปขนาดนั้นยังบอกว่ารู้ limit จิตใจแกเนี่ย ช่างสูงส่งจริงๆ ฉันไม่เข้าใจเลย ในโลกนี้มีอะไรที่แกแคร์บ้าง เฮ้ยเซน แกจะไปไหน
แย่แล้วสรันมาทางนี้แล้วท่าทางเขาน่ากลัวมากเลยไม่เคยเห็นเขาทำหน้าแบบนั้นเลยอะเขาต้องโมโหแกแน่ๆ
เขาแคร์ฉันด้วยสินะ เซนคะ
อ้าวเซนมาอยู่นี่ได้ไง
ใครให้เธอมาในที่แบบนี้แล้วใครให้เธอแลกคอนแทคกับคนอื่นด้วย
พี่ไม่สนฉันแล้วไม่ใช่เหรอ งั้นฉันจะทำอะไรเกี่ยวอะไรกับพี่
ใครว่าฉันไม่สนเธอ
ก็พี่ไม่สนฉัน พี่เอาแต่หลบหน้าฉัน เซนคะ เมื่อก่อนพี่ดีกับฉันมาก ทำไมถึงเปลี่ยนไปหมดเลยล่ะ
นั่นก็เพราะว่า
พูดสิ บอกไปว่าที่หลบหน้าเธอเพราะว่าคุณชอบเธอ แค่ได้เห็นเธอก็จะคุมตัวเองไม่ได้
ลิลลี่ ตอนนี้ฉันแต่งงานแล้วพออยู่แต่กับเธอ เหมือนกับเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว
เสแสร้งชะมัด
ถ้าอย่างนั้นขอแค่ญารินดาหายไปเราก็เป็นเหมือนเมื่อก่อนได้ใช่ไหม
ลิส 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 ฟื้นแล้วเหรอคะ มีเรื่องที่ไหนมาคะเนี่ย โดนฟาดหัวต้องสองขวด เย็บไปสามสิบกว่าเข็มเกือบเสียโฉมแล้ว โชคดีที่รักษาทันเวลา
คนที่พามาแล้วคะ
เพื่อนของคุณเหรอคะ เธออยู่เฝ้าคุณทั้งคืน มีธุระด่วน เพิ่งไปเมื่อกี้เอง
ที่แท้สรันไม่ได้เป็นคนพามารักษา เป็นฉันที่คิดไปเอง
เซนคะ ตอนฉันทุบขวดเหล้ามือฉันโดนบาดเจ็บมากเลย
ไม่เจ็บแล้วนะ
เซนคะ พี่ยังทุ่มเทเอาใจฉันเหมือนเดิม
ฮัลโหล มีคนทำร้ายฉัน หาทนายเก่งๆให้ที
คุณหาทนายเพื่อฟ้องลิลลี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ แค่ที่เธอทำร้ายฉันไว้ ก็มากพอให้ติดคุกแล้ว
เฮ้ยลิลลี่แค่ใจร้อนไปหน่อยที่เธอทำมันก็ผิดแต่ผมลงโทษเธอแล้ว
ลงโทษเหรอ ฉันอยากรู้จริงๆว่าลงโทษยังไง
ผมห้ามเธอออกจากบ้านหนึ่งวัน ให้มันจบแค่นี้เถอะ
ฮะฉันโดนเย็บสามสิบเข็มคุณห้ามเธอออกจากบ้านหนึ่งวันสรันคุณทำไปเพื่อลงโทษเธอ หรือกลัวฉันเอาเรื่องเลยไม่ให้เธอออกมากันแน่
พูดอะไรของคุณนี่คือการลงโทษ พูดจาเหลวไหล ผมยกเลิกหนังสือทนายแล้วคุณก็ไม่ต้องไปหาทนายคนอื่นอีกมีผมอยู่ไม่มีใครรับทำคดีหรอก
สรัน คุณนี่มันเหลือเชื่อจริงๆ สรัน คุณนี่มันเหลือเชื่อจริงๆ
เรื่องนี้ ลิลลี่เป็นคนผิดจริงเพื่อชดเชยผมจะดูแลคุณสักสองสามวัน ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นขอแค่คุณไม่ก่อเรื่องรอออกจากโรงพยาบาลผมจะให้ของขวัญอีกสองสามชิ้นเพื่อเป็นการชดเชย
สำหรับเขาแล้ว การดูแลฉันถือเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวง อีกหกวัน รอวีซ่าเรียบร้อยแล้ว ฉันจะไปจากที่นี่จบสิ้นเวรกรรมสักที
เซนกลับมาแล้วเหรอ ทำไมเขาอยู่ด้วย
ลิลลี่ ลืมแล้วเหรอว่ารับปากอะไรเอาไว้
พี่สะใภ้ขอโทษค่ะตอนนั้นฉันขาดสติหลังจากพี่เซนแต่งกับคุณเขาไม่ยอมเจอหน้าฉันหลายปีแล้วเขาทุ่มความสนใจไว้ที่คุณคนเดียวฉันก็เลยโกรธคุณมากต่อไปจะไม่ทำแล้ว
เอาละเลิกโทษตัวเองฉันชดเชยแทนเธอไปแล้วลิลลี่จะมาพักกับเราสองสามวันอยู่กันดีๆล่ะผมจะไปส่งคุณที่ห้องแล้วกัน
เซนคะทำกับข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
ได้ คุณขึ้นไปเองนะ
ที่แท้ เวลาอยู่บ้านเขาก็ยิ้มเป็น
ลิลลี่ ลิลลี่ อย่านอนตรงนี้เลยมันหนาวนะลิลลี่
อย่าทิ้งลิลลี่ฉันเหลือแค่พี่แล้ว
끝난 사이인데 이제와 뭘 어떡해. 끝
หลายปีมานี้ไม่ว่าฉันเข้าหายังไงถึงขั้นจงใจยั่วยวนสรันก็ไม่มีทีท่าหวั่นไหวเลยแต่ว่าตอนนี้แค่ประโยคเดียวของพี่เรยา กลับทำให้เขาคุมตัวเองไม่อยู่ ไม่เป็นไร ฉันก็ใช่ว่าจะไม่มีคนรัก
ตอนที่คุณแอดมิดน่ะ ผมสัญญาว่าจะให้ของกับคุณกิ๊บติดผมอันเนี้ยเข้ากับสีผมคุณมากเลยนะ
พี่เซนคะ พี่ดีกับพี่สะใภ้มากเลย
ก็แค่ของชดเชยนะ ผม ผมของฉัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เธอตัดผมฉันเหรอ
ใช่ มหาลัยให้ทำงานฝีมือ ฉันเลยอยากทำวิกผมสักอัน ผมพี่สะใภ้ดำเงาดี เหมาะที่สุดแล้ว <laughs> กล้าตบฉันเหรอ ตั้งแต่เล็กพี่เซนปกป้องและทนุถนอมฉัน ตัวเขายังไม่กล้าทำอะไร และเธอเป็นใครกัน จับตัวเธอไว้
เธอต่างหากที่เป็นนายหญิงตัวจริงถ้ากล้าแต่ก็ลองดู
พวกเธอเป็นคนของสรัน ใช้สมองคิดเองแล้วกัน ว่าในใจเขาระหว่างนางนี่กับฉัน ใครที่สำคัญกว่ากัน
ปล่อยฉันนะปล่อยสิปล่อยนะปล่อย ทุกแท้ทุกคนก็รู้ ว่าใครคือนายหญิงตัวจริงของบ้านนี้
เพิ่งมารู้เอาตอนนี้ก็ยังไม่สายหรอก กดตัวมันไว้ มองทำไม
พิริยา เธอทำแบบนี้ไม่กลัวว่าสรันดูเข้าจะเอาเรื่องหรือไง
<laughs> ตั้งแต่เล็กจนโตไม่ว่าก่อเรื่องอะไรเขาก็จัดการให้ฉันทุกเรื่องรวมถึงการตบเมียเขาด้วยญารินดาจำไว้นะ ฉัน คือหนึ่งเดียวของเขา ฉันจะทำให้เธอจำใส่กะโหลกเอาไว้ ฉันตกไปเท่าไหร่แล้ว
เก้าสิบเก้าทีค่ะ
เก้าสิบเก้าที ดีเลย จะได้เป็นเลขสวย
ทำอะไรกันน่ะ เรื่องวันนี้ผมรู้เรื่องแล้ว
แล้วไงต่อ
ลิลลี่ถูกตามใจจนเคยตัวที่ตบคุณเธอก็ผิดจริง ผมลงโทษเธอไปแล้ว
แล้วครั้งนี้คุณลงโทษยังไง
เธอตัดผมของคุณ เลยตัดผมเธอมาช่อหนึ่ง เพื่อขอโทษคุณนะ
แล้วที่เธอตบฉันร้อยทีล่ะอย่าบอกนะว่า ก็ตบเธอทีเดียวก็ถือว่าเจ้ากัน
เธอตบคุณจนมือบวมไปหมดนี่ก็ถือว่าลงโทษแล้ว
นี่สรัน ตอนนั้นฉันชอบคุณไปได้ยังไงกัน
เลิกงอแงได้แล้ว
ออกไป
เดี๋ยวผมเรียกเธอมาให้ขอโทษคุณ เข้ามาสิ
ขอโทษด้วยค่ะ ฉันวู่วามเกินไป อืมเซน พี่เขาน่ากลัวจัง จะไม่ตบฉันใช่ไหม
มีฉันอยู่ ไม่มีใครกล้ารังแกเธอหรอก
ทั้งสองคน ใส่หัวไป ให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมรู้ว่าคุณโกรธแต่หมอบอกแล้วว่าคุณต้องพักผ่อนให้ดีคุณพักก่อนก็แล้วกันนะส่วนกรอบรูปพอซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวคืนให้
ออกไป
คุณญารินดา วีซ่าคุณเสร็จแล้วครับ มารับได้เลย
ไม่เป็นไร อีกไม่นานฉันจะได้ห่างจากพวกนักขยะแขยงนี่แล้ว รอได้วีซ่าแล้วฉันจะไม่อยู่ต่อแม้แต่วิเดียว
นี่แน่
อ้าว ตื่นแล้ว
เออ ไง
ออกไป
แกเป็นใครกล้าทำกับฉันสรันเขาไม่ปล่อยแกไปแน่
รู้ไหมว่านี่อะไรบึ้ม ระเบิดเวลา ตระกูลสิริวราทำให้ครอบครัวฉันพังยับเยินฉันจะทำให้ไอสรันมันได้เห็นผู้หญิงสองคนที่มันรักระเบิดเป็นจุนต่อหน้าต่อตามันเลย
มีใครอยู่ไหมช่วยด้วยฉันยังไม่อยากตายตอนนี้
หุบปากหุบปาก
ช่วยฉันด้วย
ใช้เวลาในห้วงสุดท้ายของพวกแกให้เต็มที่เถอะ
เซนอยู่ไหนน่ะรีบมาช่วยฉันสิเซนฉันกลัวมากเลยเซน เซน
หุบปากร้องอะไรนักหนา ถ้าไม่อยากตายก็รีบถอดระเบิดซะ
เธอจะตวาดฉันทำไมฉันถอดไม่เป็นนี่เซนพี่อยู่ไหนฉันกลัวมากเลยนะเซน
สรันมาช่วยฉันก่อนฉันเคยเรียนกู้ระเบิดพอกู้ได้ก็ช่วยพิริยาเวลายังพอเหลือคุณเชื่อฉันนะ
เซนคะฉันกลัวมากเลยรีบช่วยฉันสิ
นี่ลิสผมช่วยเธอก่อนแล้วค่อยช่วยคุณนะ
อาจเป็นเพราะไม่รักแล้วถึงเขาทำแบบนี้ฉันกลับไม่รู้สึกเจ็บปวดใจอีกแล้ว
เซนไม่ทันหรอกใกล้ระเบิดแล้วเรารีบไปกันเถอะ
เขาหล่อจังฉันจะไปทักเขา
งั้นเราแต่งงานกันเถอะ
เราแต่งกันมาสองปีแล้วแล้วทำยังไงคุณถึงจะยอมร่วมเตียงกับฉันเซนคะ ให้มันจบเท่านี้แหละ
ไปสิรีบไป เซนฉันกลัวรีบไปเถอะ
พวกคุณไปเถอะนับจากนี้ฉันไม่ต้องการคุณฉันอยู่หรือตายก็ไม่เกี่ยวกับคุณ
ฉันกลัวจังรีบไปเถอะ
สรัน ถ้าชาติหน้ามีจริงเราอย่าเจอกันอีกเลย
อันตรายเกินไปโชคดีที่คุณญารินดาโยนระเบิดได้ทันเวลาไม่งั้นผลลัพธ์คงแย่กว่านี้
ขอบคุณครับหมอ อย่าเพิ่งขยับนะ
ไม่ต้องมาแซงหวังดี คุณทำไปฉันก็ไม่ให้อภัย
คุณเพิ่งปลูกถ่ายผิวหนังให้ลินลี่อย่าเพิ่งรีบขยับ
คุณว่าไงนะ คุณพูดอีกทีสิ ฉันปลูกถ่ายผิวหนังให้ลิลลี่เหรอ
แขนลิลลี่บาดเจ็บจากแรงระเบิดเธอไม่อยากมีแผลเป็นสีผิวคุณใกล้เคียงกับเธอเพราะงั้นเลยเอาผิวหนังบางส่วนจากคุณให้กับเธอนะ
สรัน คุณเอาผิวหนังฉันไปให้พิริยาคุณถามฉันได้ยัง ถามฉันสักคำไหม พิริยาเป็นแก้วตาดวงใจของคุณส่วนฉันเป็นแค่โคลนใต้เท้าใช่ไหม
เดี๋ยวผมชดเชยให้คุณอยากนอนร่วมห้องมาตลอดไม่ใช่เหรอรอคุณออกจากโรงพยาบาลเออ
ฉันไม่ต้องการ ฉันบอกเลยนะถึงคุณยินยอมฉันก็ยังรังเกียจเลย
ผมรู้ว่าคุณโกรธ ผมไม่ถือสาคุณหรอกเรื่องการร่วมห้องกับคุณผมพูดแล้วไม่มีทางคืนคำ พักผ่อนให้เต็มที่เถอะ
ทำไมฉันถึงโง่แบบนี้ รู้ทั้งรู้ว่าไซส์แหวนมันไม่พอดี แต่ก็ไม่ถอดออกสักที พิริยา มาที่ห้องนอนหน่อยฉันมีของจะให้ดู
เธอจะทำอะไร ฉันขอเตือนถ้าพี่เซนรู้ว่าเธอทำอะไรฉัน
ลองสวมดูสิ
หมายความว่ายังไง
เธอน่ะอยากรู้ไม่ใช่เหรอว่าทำไมสรันถึงหลบหน้าฉันจะบอกความจริงให้ฟังที่เขาหลบหน้าไม่ใช่เพราะแต่งงานกับฉันแล้ว และไม่ใช่เธอทำให้เขาไม่พอใจ แต่เป็นเพราะ เขา หลงรักเธอ
นี่ เป็นไปไม่ได้
ฉันจะพิสูจน์ให้ดู สรันใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่สนเรื่องทางโลก แต่ใครจะไปรู้ว่าเขาเอาแต่จ้องรูปเธอ อยู่ในห้องนอนทั้งวัน ฝึกตนฮะน่าขำ
พี่เซนเขาชอบฉันจริงๆเหรอ
คืนที่เธอมาอยู่ที่นี่ ตอนนอนบนโซฟาเขาจูบเธอถึงสามนาทีเต็ม รวมถึงแหวนวงนี้ ก็สั่งทำตามไซส์ของนิ้วเธอ เธอคือคนที่เขาอยากแต่งงานด้วย เอานี่ให้เขา ฉันเซ็นเสร็จแล้ว และบอกเขาด้วย ขอรักกันจนแก่เฒ่า
จะไปไหนอะ
ฉันหย่าแล้วก็ต้องไปตามทางตัวเองสิต่อไปเรื่องของพวกเธอไม่เกี่ยวข้องกับฉันอีกแล้วก็ พิรยา หลังจากนี้ถ้าเธอทำอะไรฉันอีก ฉันจะเอาคืนเป็นร้อยเท่าแน่
เครื่องแลนแล้วมีของขวัญให้คุณด้วย
เอาของแพงสุดให้พิริยาทุกครั้งและเอาของแถมให้ฉัน แต่ว่าสรัน ฉันน่ะไม่รักคุณแล้ว คุณทำฉันเสียใจไม่ได้อีกแล้ว สรัน สุขสันต์วันหย่าขอให้คุณเป็นอิสระและขอให้ฉันหลุดพ้น